สวัสดีท่านผู้ชมที่ติดตาม ทุกท่านวันนี้ได้พบกับ สอง ชายหญิงหนุ่มสาว เดินทางรีวิวอาหาร แนะนำของอร่อยต่างๆ ภายในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ ได้รับความนิยม ติดตาม และกระตุ้นเศรษฐกิจการขาย อาหารอย่างต่อเนื่อง ตอบโจทย์ร้านค้า ที่กำลังต้องการแนะนำความอร่อย เชิญพบกับน้องๆสองคนได้ครับ
เห็นลองมากันค่ะ
แรกจากอะไร แนะนำตัวนิดนึงพี่ขอให้แนะนำตัวนิดนึง
อ่าชื่อมูนีค่ะ
ผมก็ฮานิฟครับนิฟ
ครับ ดั้งเดิมทราบว่าเป็นคนนราธิวาส
ใช่ครับ
ต้นที่
เริ่มต้นจากจากผมก่อนครับ
คุณพี่ขาวก่อน
อ๋อ
คือปกติผมก็ทำงานด้านด้านด้านถ่ายรีวิวนี่แหละครับแล้วก็เก็บ
อ่า
เก็บเก็บเล็กๆน้อย
พื้นฐานการเรียนรู้จาก
เรียนจบมาด้านนี้
ๆเรียนใช่ครับ
ด้านนี้เลย
ใช่
โดยตรง
นี่แหละ
ครับจบนิเทศศาสตร์
จะบอกลูกๆว่าถ้าเรียนจบนิเทศศาสตร์แล้วทำไมไปขายกาแฟเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวใคร
<laughs>
โดนโดนโดนต้องโยงไปบ้างโอ
คะ
เออ
เคนะ
<laughs>
เราทำงานแล้วเรามีความสุขตรงนี้
ค่ะ
ใช่ใช่
ใช่ไหม
ใช
ครับคือผมเวลาไปเที่ยวหรือไปกินอะไรก็จะถ่ายเก็บคาเฟ่เล็กๆน้อยๆก็ตัดต่อลงในในในช่อง
่ ค่ะ ชอบถ่ายอ่ะชอบ
TikTok แล้วแหละลงไปเรื่อยๆก่อน
ก็ทำ ทำให้มันได้หมายถึงให้มีคุณภาพค่ะให้งานมันมีคุณภาพทุกชิ้นเพื่อที่จะแบบว่าเหมือน ให้กับร้านด้วยแล้วเขาก็จะได้แบบมีลูกค้าเพิ่ม
การแนะนำอ่าร้านอะไรต่างๆเนี่ยเป็นกระตุ้นเศรษฐกิจภายในพื้นที่ด้วย
ใช่ครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าเหมือนบ้านเราก็มีของดีเยอะแต่ว่าเหมือนบางทีขาดการโปรโมทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับ อืม
ก็พอเราโปรโมทไปก็จะมีคนต่างจังหวัดหรือว่าคนในพื้นที่เองก็ยังไม่รู้แล้วก็เขาก็จะได้มา
นะ ตรงนี้แหละต่างประเทศต่างจังหวัดที่เขาดูเป็นแรงกระตุ้นให้เราอยากจะมา
ว่าเดี๋ยวนี้สื่อมันก็ค่อนข้างจะเร็วเราลงแป๊บเดียวก็คนก็เห็น
ก็ อ่าแรงบันดาลใจจริงๆก็คือความชอบ คือความชอบความที่แบบ รักในในสิ่งที่เรา เราทำอะครับไม่ว่าจะเป็นการถ่ายเหมือนเหมือนเด็กสมัยนี้ก็ชอบถ่ายรูปใช่ไหมครับเวลาไป
นี่เป็นงานอดิเรกหรืองานหลักครับ
อันนี้เป็นงานอดิเรกครับ
นั่นเห็นไหม
คุยภาษาเดียวกัน
อ่าเห็นไหม
เออมันมันมัน
เข้าใจกัน
อ่าไอ้ส่วนน้องผู้หญิงจะบอกอะไรกับ
ง่ายกว่า
กับเพื่อนๆที่กำลังเริ่มทำอะไรต่างๆบางคนก็มีความหวังทำแล้วต้องได้เงินได้อะไร
อืม อ๋อ
อืม
คิดผิดไหม
จริงๆเราอยากให้เริ่มต้นจากความชอบก่อนมากกว่าค่ะเพราะว่าถ้าเราชอบเราทำครั้งแรกเราอาจจะไม่ต้องหวังว่ามันจะได้เงินหรือว่าจะมีคนดูเยอะหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเชื่อว่าถ้าเราทำเรื่อยๆแบบไม่หยุดทำทำด้วยความชอบเนี่ยค่ะวันหนึ่งมันก็จะสามารถสร้างรายได้ให้เราเริ่มมายังไงค่ะ
ในการเดินทางเนี่ยเดินทางจากยะลาปัตตานีอะไรนี่ไปทั่วไปถึงไหนแล้วตรงไหนที่ประทับใจมากที่สุดในคลิป
<chuckles> จริงๆ มัน จริงๆที่เราไปหลายๆร้านนะคะอันนี้ก็แต่ละจริงๆแต่ละจังหวัดอ่ะมันก็มีอาหารที่มันไม่เหมือนกันอยู่แล้วค่ะใช่ค่ะจริงๆเราประทับใจกับการต้อนรับมากกว่าแล้วก็อาหารที่เรากิน คือถ้าจะบอกว่า กินแล้วอร่อยทุกร้านนี่จริงๆไม่ได้แบบไม่ได้แบบว่ากินแล้วก็โกหกว่าอร่อยนะคะแต่คืออร่อยร้านนี้แล้วโอเคอร่อยเพราะว่าร้านเขาต้อนรับดีแล้วก็เขาเสิร์ฟมาเขาทำด้วยใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แต่ละร้านที่เรานำเสนอเนี่ยก็คือแต่ละร้านมันก็พิเศษ
ลองจริง
แตกต่างกันไปอันนี้มันจะทำให้แบบคนอยากจะมา
บอกมาเลยว่า
อ่า
มากขึ้น
คนติดตามอยู่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
อันนี้เหรอคะก็
ถ้าในใน TikTok อยู่ที่ประมาณห้าหมื่นหกครับ ห้าหมื่นหกแล้วก็ใน
ห้าหมื่นหก
ไอ จี ก็ประมาณหมื่นสาม
ก็ลงแหละเพราะว่าเหมือนคนที่อยู่ในแพลตฟอร์มแต่ละแพลตฟอร์มมันก็ไม่เหมือนกันลงใน TikTok คนดูเท่านี้ลงใน Instagram คนดูเท่านี้
แต่คนละคนละกลุ่มกัน
ใช่
ใช่ครับ
ค่ะ
แล้วก็ก็รวมมาที่เดียวกัน
ใช่ค่ะ
เหมือนบางทีในใน ไอ จี อะครับใน Instagram ก็คนดูเยอะกว่าใน TikTok แบบ
เยอะกว่า ก็มี
เป็นบางเป็นบางคลิป
ใช่ใช่ครับ
ใช่ค่ะมีมีหลายคลิปแล้วค่ะที่ใน
มีอะไร
ไอ จี จะตอบโจทย์เหมือนเหมือน Instagram เขาจะคนดูเขาจะกว้างมากๆก็อยากจะบอกว่าเหมือนถ้าน้องๆที่อยากจะทำอะไรแบบนี้ค่ะก็ก็ให้เริ่มด้วยความความรักความตั้งใจความชอบแล้วแล้วมันก็จะทำให้เราวันหนึ่งมันจะมาเป็นอาชีพให้เราได้
ชอบ
ทีนี้จะเอาอะไรไหมมีรถมีบ้านมีครอบครัวมีทุกๆอย่างแล้วจะเอาอะไร
<laughs> มีสุขภาพที่ดี <laughs> เพราะ
โอ้โห
อืม
ว่าเราพอเราทำงานเยอะกินเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีเราลืมไม่ได้ออกกำลังกายอะไรเงี้ย
มีกินเยอะด้วยเหรอ
ใช่ค่ะเพราะว่าแบบเวลาไปรีวิวเราก็ต้องกินอะไรค่ะคุณผู้ชาย
ครับก็ อ่าผมก็นิฟจากเพจลองมากันนะครับก็อยากให้ทุกคน กดติดตามเพจ อ่าทั้ง TikTok ทั้ง ไอ จี แล้วก็ Facebook นะครับก็เดี๋ยวเราจะฝากร้านที่อร่อยๆอีกหลายๆร้านที่เราจะไปนะครับก็อยากให้ทุกคนติดตามนะครับ
ค่ะก็อยากให้ฝากกดติดตามนะคะถ้าชอบก็คอมเมนต์กันมาได้นะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากค่ะที่ติดตามเรามานะคะคือถ้าไม่มีทุกคนก็เพจเราก็ ก็ก็จะไม่มีเหมือนกันค่ะก็สุดท้ายนี้ก็ เอ่ออยากจะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
Film Channel รายการนี้มีเพื่อคุณที่น่ารักที่วัดวัด